โอเคค่ะ ต่อกันจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เราก็โหลดแอป MT4 มาพอแตะเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นคู่เงินและตลาดหลักทรัพย์ของ Forex ค่ะ ตัวอย่างเช่นเราจะเลือกเทรดเป็นคู่ทองนะคะ เขาก็จะขึ้นเลยว่า Gold US Dollar ค่ะ ก่อนจะกดซื้อขายให้มาดูหน้ากราฟก่อนนะ จากนั้นเราก็จะดูกราฟย้อนหลังค่ะว่าเขาวิ่งไปในทิศทางไหนมากกว่ากัน แต่ถ้าอยากเห็นมุมมองที่ชัดกว่าแนะนำให้เป็นแนวนอนนะคะ ชัดมากเลย จากที่เราวิเคราะห์ดูแล้วนะคะ กราฟมีโอกาสไต่ขึ้นสูงกว่านะคะ ดังนั้นเราจะมาซื้อกันค่ะ ให้กดคำว่าซื้อขายด้านบนตรงนี้นะคะ พอคลิกเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอคลิกเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราจะต้องตั้งหลอตให้สมกับจำนวนเงินทุนในพอร์ตของตัวเองนะคะ Sell แปลว่าซื้อขาลง buy แปลว่าซื้อขาขึ้นนะคะ อย่างเมื่อกี้มีโอกาสขึ้นสูงกว่า เราก็จะเลือกซื้อ buy หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แปลว่าซื้อเสร็จสิ้น ให้เรามาดูที่หน้าการซื้อขายนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขสีแดงแบบนี้แปลว่ายังขาดทุนอยู่นะคะ เราก็สามารถถือรอก่อนได้ค่ะ นี่ค่ะผ่านไป1ชั่วโมงแล้วกลับมาดูอีกทีนึง ตรงนี้นะคะ คือเส้นที่เราเปิด buy ไว้เมื่อกี้ ตอนนี้เขาขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วค่ะ มาดูที่หน้าการซื้อขายกันเหมือนเดิมค่ะ ตัวเลขสีฟ้าแบบนี้แปลว่าเราได้กำไรแล้ว เราก็สามารถปิดออเดอร์ได้เลย วิธีการปิดก็คือแบบนี้นะคะ กดค้างไว้ กดคำว่าปิด และแตะปุ่มสีเหลืองอีกทีนึง แบบนี้แปลว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ มาดูที่หน้าประวัติกันต่อกำไรรวมของเราวันนี้อยู่ที่ 482 เหรียญค่ะ มาลองคูณตัวเลขกันดูว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ นี่คืออาชีพง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ทำเงินได้ค่ะ